รั้วขัดแตะเนาะรั้วขัดแตะนี่มันทำได้อยู่หลายๆขนาดเนาะตามที่ว่าเราจะใช้งานอย่างเงี้ยอย่างกับรั้วขัดแตะมีลาย3ลาย4ลาย2อยู่ที่ว่าพี่ๆเขาจะเอาไปใช้งานประเภทไหนอย่างเงี้ยเนาะอย่างตัวนี้พี่เขาเอาไปทำฝ้าเพดานอย่างเงี้ยบางคนก็เอาไปทำรั้วขนาดก็สั่งตามที่เราความต้องการ ตัวนี้มันควรมีความยาวอยู่ที่2.50 เมตรเนาะกว้าง1.50 เมตรอย่างเงี้ย1.30 เมตรอยู่ที่ว่า วัตถุประสงค์ของการใช้งานเราสานได้ทุกขนาดนะครับผมในการจัดส่งเนี่ย จะมีจัดส่งแบบถ้าเป็นตัวแทนเนี่ยต้องจัดส่งให้เต็มคันรถ6ล้อนะถ้ามันน้อยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มเนาะ ส่วนมากก็ชุมชนต่างๆนะที่ว่าสานแล้วก็เราก็รวบรวมเอามาส่งให้ที่บ้านก็ทำให้มีการอบรมให้ฝึกสอนให้อย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าชุมชนไหนที่ว่ามีวัตถุดิบตรงไหนมากกว่าเนี่ยถ้าเราชุมชนไหนเรามีต้นทุนทางธรรมชาติเยอะๆเนี่ย เราก็จะไปส่งเสริมให้กับชุมชนที่นั่นทำสมมติว่าชุมชนนี้มีไผ่ข้าวหลามเยอะ ผมก็จะส่งเสริมให้กับชุมชนอันนี้ทำพวกงานไผ่หัตถกรรมหัตถศิลป์จากพวกงาน งาน จักสานจากข้าวหลามตัดบ้องขายบ้างทำข้าวหลามขายบ้างเนี่ยชุมชนนี้มี ไผ่เหี้ยอย่างเงี้ยผมก็จะสอนให้ชุมชนว่าไผ่เหี้ยเนี่ยเขาทำประโยชน์อะไรได้บ้างเช่นงานจักสานรั้วขัดแตะอะไรประมาณนี้แล้วเสร็จแล้วเราก็รวบรวมมาแต่ละชุมชนเนาะ แต่ละชุมชนมาเสร็จแล้วก็รวบรวมไปส่งทีเดียวเลยอย่างเงี้ยเครือข่ายเราก็จะมีแบบทั่วประเทศอะเนาะ พี่ๆบางคนก็เป็นตัวแทนร้านค้าตัวแทนจำหน่ายอย่างเงี้ย ผมก็ รวบรวมถ้าชุมชนไปส่งที่เดียวมันก็ไม่พอครับผมอย่างกับรถกระบะคันหนึ่งเงี้ย วิ่งไปภาคกลางเงี้ยมันก็ไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าราคามันก็ไม่กี่บาทอย่างเงี้ยเนาะ เวลาที่เขาไปส่งเนี่ยส่วนมากสานแล้วก็คิดออกมาเป็นตารางเมตรอย่างเงี้ยอยู่ที่ความยากง่ายของชิ้นงานเนาะกับความที่ว่าไม้ไผ่เส้นเล็กเส้นใหญ่กลางเส้นใหญ่เส้นหนาอย่างเงี้ยทำได้หมดอ่ะบางคนพี่ๆเขาทำรั้วกี่ตารางเมตรอย่างเงี้ย ไปถึงก็ยกติดตั้งได้เลยงานพวกนี้มันจะไวเนาะ พี่ๆบางคนก็เอาไปจัดงานพวกงาน organize บ้างเนี่ย รั้วขัดแตะนี้มันมีตั้งแต่ขนาด30 เซน50 เซนเมตร2 เมตร3 เมตรทำได้หมดแหละครับผม อยู่ที่ว่าเราจะใช้เอาไปทำอะไรบางพี่ๆบางคนก็เอาไปทำเป็นทางเดินเนาะบางคนก็เอาไปรับเองที่ชุมชนนะบางคนก็มารับเองที่บ้านบางคนก็ให้จัดส่งทำตามร้านอะไรแบบเนี้ย อย่างกับรถกระบะที่เห็นอยู่เนี่ยใส่ได้เต็มที่ก็ประมาณ50 อันนะครับเนี่ยพี่ๆบางคนที่จะมารับเองนะอันนี้ขนาดประมาณ2.50 เมตรคูณด้วย1.50 เมตรอย่างเงี้ยนะครับผมอยู่ที่ อยู่ที่ความกว้าง ความยาวและความหนาของไม้ไผ่เนาะบางที่ใส่ได้แค่200 300 600ใส่ได้แค่300อันเองนะถ้าแตะขนาดนี้นะ แต่รวมไม้ไผ่เนี่ยอันนี้พี่เขาจะไปทำพวกงานเพดานเนาะ
โอ
ทำเพ้ดานแล้วก็ทำเป็นพวกผนัง
แต่ยากขนาดนี้มันน่าเชื่อเนาะ
ไอ้ผนังไม้ไผ่อย่างเงี้ยตกแต่งภายนอกภายในก็กุไปอีกชั้นหนึ่งเงี้ยเนาะ บางคนก็เอาให้ทางชุมชนไปส่งเองก็ได้อย่างเงี้ย อันนี้พี่ๆแต่ละที่มันจะมีทำอยู่แถวภาคเหนือที่ผมทำอยู่เนาะจะทำอยู่ตั้งแต่ภาคเหนือตอนบนตั้งแต่สุโขทัยอุตรดิตถ์แพร่น่านลำปางเชียงใหม่อย่างเงี้ยแต่แล้วก็แยกไปตามกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนาะถ้าตามสหกรณ์บ้างเนี่ย ชุมชนที่ว่ามาอบรมที่ผมมาอบรมที่บ้านอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็ฝึกแล้วก็เอาไปประกอบอาชีพที่บ้านถ้าขายท่านขายเองก็ขายได้ถ้าบางครั้งผมก็จะสั่งทางเครือข่ายเนาะช่วยทำตลาดให้ส่งไปขายในตามเครือข่ายต่างๆ พี่ๆบางคนอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเงี้ยแล้วก็ จะส่งให้รวบรวมให้กับชุมชนต่างๆกับกลุ่มที่ว่าวิสาหกิจชุมชนต่างๆเนาะที่ว่าทำมาอบรมเสร็จแล้วก็ทำผลิตแล้วฝีมือผ่านแล้วขั้นตอนเทสงานผ่านเรียบร้อยหมดแล้วเราก็จ่ายงานให้กับชุมชนนั้นไปทำให้ เลยอย่างเงี้ย บางคนก็มาอบรมที่บ้านมาอยู่ที่บ้าน2 เดือน3 เดือนบางท่านอยู่เป็นปีเลยครับผม มาอบรมในการทักษะในการทำงานไม้ไผ่นะครับ